สวัสดีครับผมครูเอกนะครับประจำทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับและทางห้องเลขเป็นรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับผมมาเจอกันเป็นประจำทุกวันนะครับตอนเช้าๆนะครับผมโอเคนะครับวันนี้ อาจจะได้ยินเสียง ฝนนะครับฝนตกอยู่ ข้างนอกนะ น่าจะเข้าหน้าฝนแล้วล่ะ แต่จริงๆสำหรับผมนี่ก็ตกเช้านี่วันแรกนะ <laughs> ตั้งแต่หน้าร้อนมานี่เป็นการตกเช้าวันแรกนะที่แบบปกติ มันจะเป็นเวลาทำการใช่ไหมถ้าเป็นหน้าฝนก็จะแบบช่วง6 โมงนะ6 โมงเช้าฝนตกอะไรเงี้ย เคยตกยาวไปยันสายๆนะ แล้วก็จะตกอีกทีตอนบ่ายสามตอนเลิกเรียนให้รถมันติดเล่นๆ <laughs> นะครับก็น่าจะเข้าสู่หน้าฝนกันแล้วก็ระวังรักษาสุขภาพทุกคนนะครับผมอ่ะวันนี้ มารีวิวกลุ่มเลขนะครับที่ขอมาทาง Channel YouTube นะครับก็คือ3616 3616คุยตั้งชื่อว่าเลือกทำสิ่งที่ใช่จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาฟังรีวิวกันนะครับผมก่อนอื่นนะครับเราพูดถึงที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้กันก่อนประกอบไปด้วยเลขคู่แค่2คู่นะเพราะว่ามีเลขซ้ำก็คือ3663แล้วก็1661นะครับส่วนเลขกลุ่ม3ตัวนะครับก็จะมีแค่กลุ่มเดียวก็คือ361 163นะครับเพราะว่าอีกกลุ่มก็จะกลายเป็น616เนี่ยไม่ได้ทำเลขซ้ำเนี่ยคุยจะไม่ทำเพราะว่า พอมันอ่านภาพรวมเนี่ยมันก็เหมือนอ่านเลขคู่สับไปสับมาก็คือ16กับ661เพราะนั้น ก็เลยไม่ทำ นะครับสังเกตว่าเลข3ตัวถ้ามันจะมีจำนวนไม่เยอะเพราะว่าคุยไม่ทำเลขซ้ำเพราะว่ามันอ่านภาพรวมมันเนาะพอมันอ่านภาพรวมมันก็จะกลายเป็นเลขซ้ำไปนะครับผมก็ถ้าใครสนใจก็สามารถกลับไปชมรีวิวเลขกลุ่ม นะครับ3ตัว 361 163 แล้วก็เลขคู่ 3663 แล้วก็ 1661 เพื่อประกอบการพิจารณาในกลุ่มเลขนี้ได้เลยนะครับผมในช่องคุยทำไปแล้วเช่นเดียวกันนะ โอเค3616ครับ เลือกทำสิ่งที่ใช่นะครับแน่นอนว่าพอบอกใช้เป็นคำว่าเลือกการตัดสินใจก็ น่าจะมาจาก4ตัวท้ายนะครับขอพูดถึง4ตัวท้ายก่อนนะครับผมลงท้ายเลข6ครับ เมื่อวานผมพูดไปเกี่ยวกับเรื่องของเลขที่มีความโดดเด่นเกี่ยวกับการศึกษานะก็มี4 5 6ไง6คือการนำไปใช้ นะครับ6ก็มีจุดเด่นเรื่องของสติปัญญาดี นะครับสติปัญญาดีคนไม่ค่อยพูดถึงมุมนี้ของเลข6เท่าไหร่สติปัญญาดีนะครับเขาเป็นคนที่เปิดกว้างยอมรับทุกอย่างทุกสิ่ง แต่มันจะมีจุดที่ต่างจากเลขอื่นๆมีเลขอื่นที่ว่า เขาเป็นคนที่ เลือกทำในสิ่งที่ตอบโจทย์ตัวเอง ความรู้สึกตัวเองเป็นหลัก ถึงแม้ว่าสิ่งนั้นจะดูดีก็ตามแต่รู้สึกเขาไม่ได้ชอบมันไม่ได้เป็นส่วนที่เขาจะต้อง สนใจ เขาก็จะไม่ได้สนใจเรื่องนั้นเลย ยกตัวอย่างเช่น สมมุติเด็กเป็นเด็กนักเรียนนะครับเด็กคนนี้ชอบเรียนศิลปะ ไม่ได้ชอบเรียนคณิตศาสตร์เนี่ย ต่อให้เขาจะมีคนที่สมองดีแค่ไหน เขาก็แค่เวลาไปเรียนคณิตศาสตร์เขาแค่ประคองตัว ให้มันไม่ตกไม่อะไรเงี้ยเขาจะไม่ได้พยายามทำตัวเองให้มันโดดเด่น ทั้งที่คุณครูหรือว่าผู้ปกครองจะรู้สึกว่าเอ๊ะเนี่ยหัวดีนะฉลาดนะแต่ทำไม ไม่ค่อยอยากเรียนคณิตศาสตร์ นั่นคือเขาเลือกไป ใช้สติปัญญาในทางวิชาศิลปะที่เขาชอบ โอ้โหวาดภาพทฤษฎีสีอะไรพวกเนี้ยการวางมือการอะไรพวกนี้ จะเต็มแต่พอคณิตศาสตร์ ก็พอให้ผ่าน แต่ถ้าถามว่าถ้าเขาไปเอาดีทางคณิตศาสตร์ ก็อาจจะดีก็ได้อาจจะดีด้วยดีกับเก่งกว่าเด็กหลายคนที่แบบไม่ได้มีความสามารถหรือว่าไม่ได้มี สติปัญญาหรือระดับความคิดที่มันเท่ากับเด็กคนนี้ นึกภาพออกใช่ไหมครับเขาจะเลือกทำในสิ่งที่ เลือกเรียนในสิ่งที่เขาชอบเรียนเท่านั้น อาการจะเป็นแบบเนี้ย คนเลข6นะ ข้อดีคือแน่นอนมันทำอะไรได้ตอบโจทย์ตัวเองนะแต่ข้อด้อยก็คือถ้าเกิดเรื่องอะไรที่ชาวบ้านเขา คิดว่ามันดีแต่ตัวเองรู้สึกว่าไม่ใช่ตัวเองก็ไม่ทำประมาณนี้นะครับผม นี่คือลงท้ายเลข6นะครับ ตำแหน่งต่อมาเป็นเลข1ในเมื่อเขาล็อกเป้าในสิ่งที่เขาชอบแล้วเนี่ย ถ้าอะไรที่เขาล็อกเป้านะ อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ถ้าเป็นวิชาศิลปะอะไรเกี่ยวกับศิลปะพอใครพูดมาหรืออะไรเขาจะโฟกัสได้เก่งมากๆโฟกัสเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเรดาร์มาเต็ม ชอบอะไรก็จะไปอย่างนั้นน่ะ ไปเต็มที่พิจารณาแบบ 100% แต่ถ้าเป็นเรื่องที่ไม่สนใจ ก็ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่คือตัดเรื่องนั้นออกไปเลย ไม่เอาเลย <laughs> พิจารณาเฉพาะสิ่งที่ชอบและใช่เท่านั้นนี่ที่ตังอย่างชื่อเลย แล้วตำแหน่งต่อมาก็ยังเป็นเลข6อีกในเมื่อโฟกัสสิ่งนั้นแล้วจะทำมันอยู่เรื่อยๆและไม่ยอมเปลี่ยนแปลง ไปสิ่งอื่นอย่างแน่นอนทำมันอยู่เรื่อยๆทำจนกว่ามันจะดีที่สุดอะ จึงเหมาะกับคนที่ชอบอยากจะมีแนวทางที่เป็นของตัวเองจริงๆไม่มีคนอื่นมาแซมเลยอะไรพวกเนี้ยทำได้ดีมากๆพิจารณาอย่างดีเยี่ยมในสิ่งที่ชอบเลยล่ะ นะครับ แล้วก็ ทีเด็ดของกลุ่มนี้ก็คือ พื้นฐานเป็นเลข3นอกจากจะชอบทำเลือกทำในสิ่งที่ใช่แล้วเลือกในสิ่งที่ใช่แล้วเขายังทำในสิ่งที่ใช่ด้วย ทำสิ่งนั้นอยู่ไปเรื่อยๆ และลงมือทำได้ อย่างที่ผมยกตัวอย่างไปข้างต้นถ้าเป็นนักเรียนถ้าเป็นเรื่องวิชาที่เขาชอบชอบศิลปะพอบอกศิลปะนี่หูผึ่งแล้วแบบ inner มาเต็ม ความสามารถปุ๊บปุ๊บลงไปวาดภาพลงไปเขียนดนตรีลงไปร้องเพลง ลงไปเต้นอะไรที่เกี่ยวกับ สายศิลปะเขาจะทำเต็มที่ใส่ศักยภาพทุกอย่างที่มีเข้าไปเลย แต่พอเป็นวิชาอื่นปุ๊บบางทีก็ไม่เอาเลย ทางที่เอ้ยก็เวลามาร้องเพลงเวลามาวาดภาพอะไรหรืออะไรเนี่ย โอ้โหแบบสุดยอดมากแต่พอเป็นเรื่องแบบ วิชาคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์อะไรมันเริ่มแล้วเริ่ม นั่งนิ่ง <laughs> นึกภาพออกใช่ไหมครับเขา born to be จริงๆนะสำหรับคนกลุ่มนี้นะครับก็ลองพิจารณาดูนะ ผมว่าเหมาะกับ ทุกเพศทุกวัยที่กำลังอยากจะโฟกัสสิ่งที่ตัวเองเป็น สิ่งที่ตัวเองอยากทำ สิ่งที่แล้วโฟกัสได้ดีด้วย ทำออกมาได้แบบสุดยอดมาก เลือกทำเฉพาะสิ่งที่ใช่ ตามหัวข้อเลยนะครับผมอ่ะลองพิจารณาดูแต่ข้อด้อยถามว่ามีไหมมีแน่นอนครับมันก็ไม่ได้ทำสิ่งที่ บางทีชาวบ้านเขาบอกว่าต้องทำ ใครๆก็ทำกันเรื่องนี้ ทำหน่อยสิอาจจะมีความหัวแข็งแบบขบถไกลๆหน่อยนะครับในหัวนะครับเรื่องนี้ อ่ะนี่คือเลขท้ายส่วนเลขหน้าไม่น้อยหน้าเลย ผมมองว่าเป็นเลขสายเสน่ห์ด้วย เป็นแบบถ้าเป็นผู้หญิงนะ สีตัวหน้าครับก็สวยมันเลยล่ะแต่งตัวดีแต่งตัวเนี้ยแฟชั่นจ๋า นะครับสวยเลยแหละเรียกว่าสวยระดับนางงาม นะครับแต่งตัวดีถึงจะหน้าตาไม่ดีนะสมมุติว่าเป็นพื้นฐานหน้าตาไม่ดีแต่มีเลขนี้อยู่แถวหน้า จะเป็นคนรู้จักแต่งตัว พิถีพิถัน มีความมั่นใจในตัวเองสูงมากนะครับบางทีก็อาจจะมองว่าเป็นลักษณะของหญิงทนงได้ไหมก็ได้ครับก็ได้อย่างนั้นก็ได้ แต่ก็ไม่ถึงกับ เชิดแบบไม่อะไรขนาดนั้นเลยก็คือเขาแบบเป็นคนที่แบบมั่นตัวเองสูงอะประมาณนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นสายเสน่ห์อีกเลขกลุ่มหนึ่งนะ ถ้าอยู่แถว4ตัวหน้านะครับถ้าเป็นชายก็โหหล่อแล้วเอาการเลยล่ะนะครับผมอ่ะโอเคนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ เรื่องเสริมเรื่องต่อไปนะครับเรื่องของความรักก่อนละกัน แน่นอนว่าอย่างที่ผมบอกตามชื่อเลย มันต้องเลือกสิ่งที่ใช่ไง เท่านั้น เพราะฉะนั้นความรักนี่ถ้าไม่โอเคไม่ใช่ไม่แบบ ไม่ตรงสเปค สเปคไม่เยอะแต่ต้องอย่างนี้ <laughs> ก็ไม่ชอบเป็นคนเลือก แล้วยิ่งเป็น36กับ16ด้วยนะพื้นฐานถ้าเป็นเลขคู่เราก็น่าจะเข้าใจแล้วเลขนี้มันจะแบบ ชอบอะชอบสิ่งที่ ต้องเป็นของตัวเองเท่านั้นอะ ต้องเป็นสไตล์นี้เท่านั้นอะเพราะฉะนั้นอาจจะยากนิดนึง ในการที่ จะคบใครหรือจะมีความรักกับใคร นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใช่ ตอบโจทย์ตรงสเปคปั๊บ คือคุณไม่ต้องเสียเวลาจีบเขาอะถ้าคุณตรงสเปคเขาเขาจะจีบคุณเอง เขาจะจีบแบบเต็มเหนียวเลยแหละแบบเปิดใจเต็มร้อยเลย แต่ถ้าไม่ใช่คืออย่างที่ผมบอกก็คือไปเลย ให้จีบให้ตายไงก็ไม่สน ให้เงินมาแต่ก็ไม่แน่นะสมัยนี้เราก็ชั่งใจไม่ได้แต่นี่คือพูดถึงธรรมชาติของเลขนะครับ อาจมีเงินมีทองอาจจะเอาแค่เงินแค่ทองเราไงแต่ไม่ได้รักเราจริงอะไรเงี้ยนึกออกใช่ป่ะอาจจะเป็นสถานการณ์แบบนั้นก็ได้นะครับก็พิจารณาดูนะ ความรักก็จะดูยากๆนิดนึงครับแต่ถ้าใช่แล้วคือก็โหถ้าคนที่ใช่เนี่ยเขาก็เต็มที่เต็มที่เลยนะครับผม นี่คือเรื่องของความรักเรื่องสุดท้ายเรื่องของการเงิน หาเงินเก่งมากๆครับเต็ม10ให้ ถ้าเป็นเรื่องเงินที่จับต้องได้นะเป็นพวกค้าขายอะไรพวกนี้ ให้20เลย หาเก่งมาก ล็อกเป้านี่ไม่มีพลาดแถมอยากให้มันขึ้นเรื่อยๆด้วยเป็นคนที่ จะบอกว่าไม่รู้จักพอก็ได้คำว่าไม่รู้จักพอคือไม่รู้จักพอเรื่องของการหาเงิน คิดว่าตัวเองแบบไม่มีไม่มีตลอดหาไปเรื่อยๆหาไปหาไปหาไปแล้ว จุดเด่นอีกด้านหนึ่งก็คือ เรื่องของการบริหารจัดการการเงินก็ทำได้ดี แต่ผมบอกไว้ก่อนนะว่าบางคนบอกว่าเลข16เนี่ยเขาจะแบบ จะขี้เหนียวจะอะไรไปเลยไหม สำหรับผมไม่นะ แค่เขาจะใช้เฉพาะสิ่งที่เขาชอบจะใช้ หรืออยากจะใช้เท่านั้น มันก็เลยกลายเป็นเหมือนการตีกรอบตัวเองว่าโอเคถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ซื้อ แต่ถ้าถามว่าถ้าเขาอยากใช้ นึกออกไหมเหมือนความรักอะถ้าคุณอยากใช้อะ เช่นเอายกตัวอย่างง่าย iPhone คุณชอบ iPhone ที่เป็นโทรศัพท์มือถือนะครับ โทรศัพท์มือถือ iPhone มันแพงใช่ไหม แต่คุณอยากได้อะแต่คุณชอบสไตล์ iPhone คุณอาจจะซื้อมาใช้ 4-5 ปี 6 ปีอะบาง iPhone บางทีบางรุ่นใช้ได้7 ปีเลย แต่ถามว่าตอนซื้อแพงไหม ก็แพงนะครับครึ่งแสนอะแต่คุณก็ยอมจ่ายไง นึกออกใช่ไหมก็จะเป็นแบบนั้น อาการแบบนั้นถามว่าใช้ไม่ใช้ ไม่ได้มัธยัสถ์ขนาดนั้นแต่ว่าใช้เฉพาะสิ่งที่ใช่เท่านั้น ถ้าใครมองถ้าใครเป็นคนที่แบบตัวเองไม่ได้ชอบอะไรเยอะแยะมากมาย16นี่ก็ตอบโจทย์เลยคือแบบ เก็บก็ได้ด้วยเพราะว่าใช้เฉพาะสิ่งที่อยากได้เท่านั้น นะครับจุดเด่นมันก็อยู่ที่ แต่ถามว่าใช้ไหมใช้นะครับไม่ใช่จุดเด่นก็อยู่ที่การพิจารณาใช้ในสิ่งที่ชอบเท่านั้นนะครับผมเรื่องการเงินภาพรวมให้เต็ม10ให้9อาจจะ 9.5 ด้วยซ้ำสำหรับสไตล์ที่แบบชอบในสิ่งที่ใช่ประมาณนี้นะครับผมอ่ะ นี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้ที่นำมาฝากกัน3616นะครับ3616นะครับหวังว่าจะตอบโจทย์ผู้ที่ขอมาไม่มากก็น้อยเนาะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube ครูเอกด้วยครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอให้ท่านโชคดีนะครับมีเงินมีทองสุขภาพแข็งแรงทุกท่านสวัสดีครับ